ย้อนเส้นทางรัก แสตมป์ อภิวัชร์และนิว จีริสุดา จากรักในวัยใสๆจนถึงวันที่เป็นสามีภรรยา เริ่มที่เส้นทางรักของแสตมป์และนิว ทั้งคู่รู้จักและคบหาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เบื้องหน้าการเป็นนักร้องของแสตมป์มีนิวเป็นหลังบ้านที่แข็งแกร่ง คอยดูแลและจัดการชีวิตให้ตั้งแต่หัวจรดเท้า จัดการเรื่องราวทั้งภายในและภายนอกให้แสตมป์ได้เติบโตเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ เป็นนักร้องที่น่ารักของแฟนๆ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แสตมป์ อภิวัชร์ได้จูงมือแฟนสาวนอกวงการนามว่านิว จีริสุดา เข้าพิธีวิวาห์หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลากว่า แปด ปี หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตในฐานะสามีภรรยามาเป็นเวลา สิบ ปี แม้ทั้งคู่จะยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจ แม้ช่วงเวลาที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันก็ต้องเจอมรสุมลูกใหญ่ที่แสตมป์และนิวต้องต่อสู้กับกลุ่มคนที่ไม่หวังดี ได้เป็นบทพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ ดังที่ให้คำมั่นสัญญาต่อกันในวันแต่งงานเมื่อ สิบ ปีก่อน ที่แสตมป์ได้ให้ไว้ต่อแขกผู้มีเกียรติในวันวิวาห์ว่า สัญญาจะทดแทนนิวในสิ่งที่นิวให้ตลอดมาจนมีวันนี้ ตราบชีวิตที่มีอยู่ ส่วนนิวเองก็ได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ว่า นับจากวันนี้ไปก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเธอไปจนวันตาย ต่อมาล่าสุดเกิดกระแสดราม่าสนั่นโซเชียลกับทั้งคู่อีกครั้ง เมื่อแสตมป์ได้กล่าวบนเวทีโดยเริ่มต้นว่าทุกคนครับ ผมนอกใจเมียเป็นเวลา สอง ปี ก่อนที่เมียผมจะจับได้ แล้วหลังจากนั้นจึงเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นครับ สารที่ประชาชนรับรู้จะต่างไปจากตอนนี้ไม่มากไม่น้อยอย่างแน่นอน อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ทัวร์ไปลงผิด ศิลปินหลายคนก็ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องเลยแบบนี้ส่วนเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้จะลงเอยยังไงนั้น เราก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชม